ทำไมวันนี้ต้องแต่งตัวเต็มขนาดนี้นะคะค่ะจะพาไปรู้จักกับร้านที่ขายอ c เซสซอรีชื่อว่าเอลแวงค่ะ ค่ะจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งสาวที่เธอก็เลี้ยงสุนัขพันธุ์ Yorkshire Terrier น่ารักขนาดไหนคะกับคุณบุตรบุตรสิริค่ะ
แล้วเวลาคนมาอย่างเงี้ยมันก็จะดีใจแล้วก็ปีนกรงขึ้นมาแบบสูงมากเหมือนลิงเลยอ่ะ
สุนัขสายพันธุ์ชิสุเนี่ยจะต้องมีฟอร์มยังไงถึงจะสวยนะคะ ไปดูที่ฟาร์มนี้กันดีกว่า My Love Puppy นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดู pet idol กันดีกว่านะ เจ๋งมากเลยเป็นสุนัขสายพันธุ์ชิวาวาเขาใช้ชื่อในเพจว่านะคะ I am lucky จักรจี้หัวใจ เขาเต้นเก่งมาก
และวันเด็กในปีนี้ตรงกับวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ก็มาจัดงานวันเด็กให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนวัดสระแก้ว รุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์